ทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่าสุดปัง หิวแสง ตุย บ้ง หรือว่าโอเค number one ใช่ไหมคะ แล้วทราบกันไหมคะว่าคำเหล่านี้เราเรียกกันว่าคำสแลงค่ะ คำสแลงนะคะคือคำที่สร้างขึ้นมาใหม่ให้มันผิดปกติไปจากเดิมเลยนะคะ ทั้งในด้านเสียงรูปคำแล้วก็ความหมายที่ใช้เฉพาะกลุ่มค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในกลุ่มวัยรุ่นจะใช้คำสแลงในการสื่อสาร แล้วก็ทำความเข้าใจกันในกลุ่มวัยรุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้จะไม่ปรากฏในพจนานุกรมนะคะ หากมีคำสแลงปรากฏในพจนานุกรมเนี่ยก็จะระบุไว้ว่าเป็นภาษาปากค่ะ คำสแลงนะคะที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้นะคะ หรือว่าเคยได้ยินกันในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปในอนาคตอาจจะหายไปก็ได้ค่ะ เพราะคำสแลงมันจะอยู่ตามความนิยมของผู้ใช้ภาษาค่ะ เมื่อผู้ใช้ภาษาเนี่ยไม่ได้สื่อสารกันไม่ได้นิยมใช้ก็สูญหายไป เราเรียกว่าเป็นธรรมชาติของภาษาค่ะ